เป็นอันว่าการตั้งตัวกับการมีทรัพย์สมบัติลูกเมียเป็นคนละงาน หรือเป็นงานคนละตอน คนที่แยกไม่ถูก ไปคิดตั้งตัวเอาเมื่อมีเงินมีทองแล้วมักจะพลาด บางคนได้รับมรดกโครมมาก่อนตั้งตัว เลยรับไว้ไม่ไหวก็มี สวัสดีครับตอนนี้เราจบมงคลข้อที่ 5 ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับ EP นี้จะมาขึ้นมงคลข้อที่6นะบาลีบอกว่าอัตตะสัมมาปณิธินะครับก็แปลง่ายๆเลยก็คือตั้งตัวให้ถูกนะอัตตะแปลว่าตัวตนถูกไหมอัตตะอัตตาเนี่ยแปลว่าตัวตนสัมมาแปลว่าถูกต้องนะปณิธิแปลว่าตั้งไว้นะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาอ่านกันนะครับมงคลชีวิตขั้นที่ 6 ตั้งตัวถูก อุปสรรคในการก่อร่างสร้างตัวของคนเรามีมาหลายทางดินฟ้าอากาศไม่อำนวย สุขภาพร่างกายไม่สมประกอบ เหตุการณ์ของโลกผันแปร และสมรรถภาพทางสมอง และสติปัญญาย่อหย่อนเหล่านี้เป็นต้น ล้วนเป็นสิ่งขัดขวางความก้าวหน้าทั้งนั้น แต่อุปสรรคเหล่านี้เป็นเพียงพายุร้ายพัดผ่านมาเป็นครั้งคราวแล้วก็เลยไป ยังมีอุปสรรคร้ายเหนืออุปสรรคอื่นอยู่อีกอย่างหนึ่ง คือการตั้งตัวผิด มันไม่ใช่เพียงอุปสรรคแห่งความก้าวหน้า แต่เป็นมูลฐานแห่งความล้มเหลว สุดชั่วชีวิตของผู้นั้นทีเดียว หากไม่แก้ไขให้ดี ด้วยเหตุนี้ในมงคลลำดับที่ 6 พระพุทธองค์จึงมุ่งเข้าสู่จุดนี้ มงคลข้อนี้ภาษาบาลีว่าอัตตสัมมาปณิธิ แปลตามสำนวนนักศึกษาธรรมะว่าการตั้งตนไว้ชอบ หมายความว่าคนที่จะเจริญก้าวหน้าต่อไปได้นั้นจักต้องเป็นคนตั้งตนไว้ชอบ และในทางตรงกันข้าม การตั้งตนไว้ไม่ชอบก็เป็นอัปมงคล นี่เป็นสำนวนและความหมายเดิม โอ้ตั้งตนชอบเป็นมงคล และตั้งตนไม่ชอบก็เป็นอัปมงคล จริงๆแล้วสัมพันธ์กับข้ออื่นนะ ไม่คบคนพาลอาจจะเป็นมงคล คบคนพาลก็อัปมงคลทันที สำนวนแปลที่ว่าการตั้งตนไว้ชอบนั้น แม้จะเป็นสำนวนง่ายๆสำหรับท่านที่เป็นนักธรรมะอยู่แล้ว แต่ก็ดูจะไม่ค่อยคล่องหูคล่องใจของท่านที่ไม่คุ้นกับภาษาศาสนาเท่าไหร่นัก ไปขัดตรงคำว่าตนกับคำว่าชอบ ซึ่งเป็นคำที่ชาวบ้านไม่สู้จะชอบใช้ ถึงใช้ก็ใช้ในภาษาหนังสือเสียมาก ทางภาษาพูดไม่ได้ใช้ ฉะนั้นคำที่ว่าการตั้งตนไว้ชอบนั้น หากจะแปลให้ถึงใจของคนทุกชนชั้นทุกคน คงต้องแปลว่าการตั้งตัวถูก อย่างนี้เป็นอันเข้าใจได้หมด ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ทั้งบ้านนอกทั้งในกรุง ฟังแล้วเข้าใจทันทีว่าท่านจะให้ทำอะไร และทำให้เป็นอย่างไร ทั้งชวนให้อยากศึกษาต่อไปว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นอย่างนั้น ในที่นี้ข้าพเจ้าขอซ้อมความเข้าใจของคำว่าตนหรือตัวก่อน เพราะสาระสำคัญของมงคลข้อนี้อยู่ที่การตั้งตัว เราจะต้องจับตัวให้ได้เสียก่อน จึงจะตั้งตัวได้ โอ้โหให้ผมชอบอ่ะ จะตั้งได้ต้องจับมันให้ได้ก่อนนะจะตั้งตัวได้ต้องจับตัวเองให้ได้ก่อน โอ้ดีมากเลยเนาะ และขอให้ท่านนักธรรมะได้โปรดเข้าใจว่าคำว่าตัวตนในที่นี้หมายถึงตัวตนตามสมมุติโลกตามภาษาโลกอย่าเอาความหมายตามสำนวนปรมัตถ์มาหักล้างประเดี๋ยวจะหาตนไม่เจอถ้าหาตนไม่เจอก็ปฏิบัติมงคลข้อนี้ไม่ได้เพราะมงคลข้อนี้อยู่ที่การตั้งตน ตั้งตนหมายถึงเนี่ยตนที่เป็นเนื้อตัวเนี่ยนะไม่ใช่หมายถึงว่า เราไม่มีตัวตนหรืออะไรอย่างนี้ตามแบบปรมัตถธรรมนะครับอย่างนั้นก็คือสูงไปพูดกันคนละเขาเรียกว่าอะไรพูดกันคนละระยะคนละเลเวลกันนะ พอพูดว่าให้ตั้งตัวคนเป็นอันมากมักจะส่งใจออกไปนอกตัวคือไปคิดถึงที่ดินเงินทุนและตำแหน่งคิดว่าการตั้งตัวจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่มีเหล่านั้นพอพูดว่าให้ตั้งตัวคนเป็นอันมากมักจะส่งใจออกไปนอกตัวคือไปคิดถึงที่ดินเงินทุนและตำแหน่งคิดว่าการตั้งตัวจะต้องเริ่มต้นจากการมีสิ่งเหล่านั้นที่จริงนั่นเป็นงานลำดับ2หรือ3เป็นงานตั้งตัวจริงแต่ไม่ใช่งานแรกและนั่นไม่ใช่ตั้งตัวการตั้งตัวกับการมีที่ดินเงินทองมันเป็นคนละงานที่ว่าตั้งตัวตั้งตัวน่ะหมายถึงตัวเราเองตั้งที่นี้ตั้งในตัวเรานี้ให้นึกถึงคนแบกของหนักอย่างจับกังแบกกระสอบข้าวคนแบกเขาจะต้องตั้งตัวให้ดีแล้วคนยกจึงจะยกกระสอบข้าววางลงบนบริเวณไหล่ของคนแบก ถ้าคนแบกยังไม่ได้ตั้งตัวฝ่ายคนยกเขาก็รอไว้ก่อนเพราะถ้ายกกระสอบข้าวโยนเข้าใส่คนที่ยังไม่ได้ตั้งตัวหรือตั้งตัวยังไม่พร้อมเขาก็แบกไม่ไหวอาจถูกกระสอบข้าวทับแบนลงไปก็ได้ ก็คือคนยกข้าวนะกับคนแบกข้าวนะคนแบกต้องทำตั้งตัวรอพร้อมแล้วนะคนยกถึงจะยกใส่ลงไปนะถ้าแบบไม่พร้อมก็แผบเลยนะครับ ตามตัวอย่างนี้ท่านพอจะมองเห็นแล้วมิใช่หรือว่าการตั้งตัวของจับกังกับการมีกระสอบข้าวมันเป็นคนละอย่างกันตั้งตัวต้องมาก่อนกระสอบข้าวจึงจะมาทีหลังคิดดูต่อไปงานอื่นๆก็เหมือนกันทั้งนั้นจะหิ้วน้ำสักปี๊บหรือจะยกกาแฟสักแก้วตลอดจนจะชกจะต่อยกันคนเราจำเป็นจะต้องตั้งตัวให้ได้ก่อนทั้งนั้นเป็นอันว่าการตั้งตัวกับการมีทรัพย์สมบัติลูกเมียเป็นคนละงานหรือเป็นงานคนละตอนคนที่แยกไม่ถูกไปคิดตั้งตัวเอาเมื่อมีเงินมีทองแล้วมักจะพลาดบางคนได้รับมรดกโครมมาก่อนตั้งตัวเลยรับไว้ไม่ไหวก็มีบางคนยังตั้งตัวไม่พร้อมสมัครพรรคพวกเกิดยัดเยียดเอาตำแหน่งรัฐมนตรีไปทับถมให้เลยเซ็นผิดเซ็นถูกหกล้มหกลุกน่าสงสาร จริงเนาะ มันเป็นเหมือนอาการอารมณ์เหมือนกับว่า ที่เขาพูดกันนะครับว่า3 ล้อถูกหวยเนาะมันคือการแบบเนี้ยชัดเจนเลยคือตัวเราเนี่ยไม่พร้อมสำหรับการมีทรัพย์สินมากมายขนาดนั้นพอมีทรัพย์สินมากเกิดถูกหวยตู้มโครมขึ้นมาเนี่ยนะตั้งตัวไม่ติดนะก็ใช้เงินใช้ทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ยไปในทางแบบแปลกๆนะทำให้มีอันเป็นไปต่างๆนี่คือตั้งตัวไม่พร้อมอันนี้ดีมากแล้วผมชอบมากเลย นะครับ เด็กหนุ่มเด็กสาวบางคนเพิ่งจะสอนตั้งไข่แบกแค่การเรียนก็ยังไม่ค่อยจะไหวเกิดไปริขอความรักใครๆมาแบกเข้าอีกไหนจะแบกการเรียนไหนจะแบกการรักพลาดท่าเลยแบกงานเลี้ยงลูกเข้าไปอีกผลที่สุดชีวิตเลยพังเคเก้ไม่เป็นท่านี่ชี้ให้เห็นว่าการตั้งตัวเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องคำนึงก่อนงานอื่นและด้วยเหตุผลง่ายๆนี่เองมงคลชีวิตลำดับที่6พระพุทธเจ้าจึงชี้เข้าสู่จุดนี้คือการตั้งตัว คือถ้าเปรียบเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาพระภาษาวัดนะการตั้งตัวก็คือการเขาเรียกอะไรอ่ะ มี mindset ที่ถูกต้องมีกำลังที่ถูกต้องเนาะว่าจะทำในสิ่งต่างๆเราต้องมีทักษะต้องมีความคิดต้องมีกำลังที่มันโอเคกับงานที่ได้รับมาหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเนาะ เมื่อได้ซักซ้อมความเข้าใจกับท่านผู้อ่านแล้วข้าพเจ้าขอตั้งประเด็นศึกษาในเนื้อหาต่อไปอีก2ประเด็นคือ 1. ที่ว่าตั้งตัวนั้นตั้งอะไร 2. จะตั้งอย่างไร2ประเด็นเท่านี้ก็เห็นจะพอเพราะมองไปข้างหน้าเห็นทางโล่งอยู่แล้วเป็นส่วนมากโอ้โหนี่คือจั่วหัวนะครับของบทการตั้งตัวเนาะซึ่งอันนี้นะมันเป็นการอธิบายศัพท์ที่เจ๋งมากคือส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าตั้งตัวก็คือสร้างเนื้อสร้างตัวแต่จริงๆแล้วตั้งตัวมันคือการเตรียมนิสัยใจคอการเตรียมทักษะความรู้ความสามารถประสบการณ์แล้วก็แนวความคิดดีๆ เพื่อที่จะรับภารกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิต เนาะหวังว่าคงจะชอบ EP นี้นะครับเฮ้ยผมชอบมากเลยนะอันนี้ขออ่านสั้นๆแล้วกันนะตอนนี้เพราะว่าประเด็นนี้มันเหมือนหมัดฮุกเลยมันปกตั้งตัวเป็นแบบเนี้ยนะผมอยากให้พวกเราลองได้ฟังตรงนี้ปุ๊บแล้วเอาไปคิดใคร่ครวญทบทวนดูนะครับแล้วพรุ่งนี้มาต่อกันนะว่าตั้งอะไรนะครับสำหรับ EP นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ